สิได้ตะอึ้ง ตะอึ้งอยู่สิได้ อันเมียบอกว่า อย่าลืมเอาเรือลงไปเอาปลาเด้อ ตอนเย็นๆผู้ดอก
ว่าคือก็บอกเยอะมือ
เองย่าอะไรได้เองจังค้านนี่
กูบ่มีมือกูให้ยอดเด้อ
ห่าน ปลาอะไรคะ
ตามองนะ
เออมีแต่ปลาน้ำหมองเนาะมันนี่เนาะ เองโหพลสัวเห็ดอันตักล้นน้ำ
บอกโอ้
<laughs> อันนี้ก็สิติมปลาอีกแล้วนี่ มีอันตักกับบ่เห็ด
รับกู มึงว่า เมื่อคนน่ะ
ปลาปากคอบาทสองบาทสาม ยายนาง ยกปากนลิน
อะไรมันก็อยู่ บางคนบางสามกูอยู่ซื่อๆแล้ว
ปลา ปัดปัดปัดพอแล้วมันจะตาย
อืม อืม แล้วลาก็เมื่อคั่วบ่ คั่วเหือแล้วอันนี้ก็ได้ ก็คือมาคั่วงำ
<laughs> เพิ่งมาเบะของเจ้าป่า
เออมันก็เออ
เออ
เอาขึ้นกูไปเนื้อขึ้นเดี๋ยวก็บ่พอ
อยู่ผู้ฮะ
อืมเอามันบ่แซ่บ
แค่นั้นมันได้กว่าเนาะอันนี้
อืม
จะได้ป่าปากเพิ่นได้ไม่พอได้
ได้อยู่บุ
เอาไปเก็บแหละ
ได้เถียง
ว่า พันทานน่ะมากูตึกมาตั้งแต่เช้ายังบ่ได้
ตาปากตาบอด
เดี๋ยวเขารอเอาเสื้อเมาไป
ปาดยายลังทำอะไรคะน่ะ
บรรยายนำพ่อแม่ไลฟ์สด ไลฟ์สด บรรยายน้ำ เสียพร้อมคนได้ป่า
คือบ่ได้มานำจ้ะ ไอ้เพิ่นบ่มา ยันฝนถึกหัวล้าน
อยู่เพื่อนนี่ค่ะบอ
เออ ยันหัวล้านถึกฝน ว่าก็คนบ่มีขมอมได้ อันนี้สบายเด้อบ่ได้ไลฟ์สดค่ะปิดเครื่องรถเครื่องบินบ่ต้องยัน
เราให้ รู้จักความไอ้ยออกมา มาไปให้นั่งท่าในสามล้อโอ้ย
เรานอนก็ไปนอนบ่
เดี๋ยว อยู่เงื่อนเลยสบาย
มันบ่มีที่นอนแล้วมัน
ตาย่างเหยียบขี้ตมเหรอ
บ่ตึกสะดุ้งบ่ตึกแห่บางนักพัดป่าเจนาบ่ลมดีจ้ะ
ป้า ฝนลงมิดเลย
พอส่วนเอาป่าเจนาโอ้นวดก็บ่ใส่ลมดีป่าเจนา
ปลายังน่ะ ปลาอยู่ผู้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 
อาตะ
ไรสดสิบ่แม่คุณน่ะ
ปรากฏว่าเนาะ เดี๋ยวปรากฏว่าผู้
อาโต
เออ
ไทยบ่
ปรากฏว่านะ
เอ๊ะปรากฏตัวนี้
เอาปลาตัวน้อยกันปรากฏมันฆ่าอยู่ฮะ
อะไรกับข้า
บ่ โอ้ยมันน้อยโพด
ปลาแซบก่อน ปลาแซบก่อนเลยเนาะ
ไม่แต่เจ้าเมียมาตึกบ่ได้มาเท่านี้ได้ โอ้ยหัวมาเอาไปเอาไปเอาเด้อ
คนครัวมันอึ้งได้ฮะ
ย่าอึ้งแล้วตึกเห็นอย่างตึกตื้มเดียวเฮ้ย
โอ้ยแต่พุ่นกับครัวซ้ำใดแล้ว
เพื่อเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวสิมาคั่วซอยทางนี้เพิ่นแล้วแหละบ่
เออ
เพิ่นก็ซอยอยู่เพื่อเพิ่นอาบน้ำแต่งตัว อ๋อมันเปียกกว่านี้สะกอกสองเทื่อแหละซุป มันอาม
ได้เวลาเมื่อแล้วเองฮะ
โอ้มันก็ได้อยู่เลยค่ะบุอยากมือซื้อๆนี่
บ่ได้ถ้าบ่มีถ้าบ่มี หัวล้านทั้งท่าอยู่เฮือนก็คงบ่ได้เมื่อหรอก
เขาบ่ทันได้เลิกวงค่ะเมื่อคลำคาญเขาผู้ดีเขาโยก
โอ้ยหัวโบราณกับฝนตกกับเข้าหบคือกันได้
เขาบ่เมาแห้งก็อยู่ค่ะเขาเมาแห้งแล้วเขาวุ่นวายเฮา แล้วก็เมื่อนอนง่วงแข็งง่วงปันน้ำบ่ลงง่ายได้สามสิ่งค่ะ กินได้เพิ่นคืนทอดแท้ ป่านเฮา
สั่งสีแดงเด้
เอาตะกี้ก็ซอดแจ้งกับตะโดง เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว โลหลายโลหลายก็เจ้าของครัวคือตาอยู่หัวหั่นล่ะ
งาน ภาพสองยายลังบัดนี้ เอ
โลหลายก็เจ้าของเป็นคนครัวคือเก่า
อ เจ้าต้องเอากระดุ้งใหญ่กว่านี้
ซ้ำจุเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
กระนาดเบอร์ มันขาไปแค่ซอกแน่นี่
พอดีพอดีกับขามัน
มันลอยได้นี่
เออ แต่มันร้อยมา มันน้ำมันสั่นแห้งเด้มันก็ร้อย
ฮะ เพิ่นว่าตอนแรกๆเจ้าหน่อยจะลงไปเอาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเอาขึ้นเมื่อบไหวต้องเอาเรือลงไปเอาปลาไหล ใส่
ทุกปลาท่าเลยเจ้าก็ได้ ทานครัวกระเทาะไว้น้ำทางมันนี่แหละให้มันดอง คนเก็บเอา
แม่นบ่เพิ่นบอกตอนแรกนะเพิ่นว่าฮะ
โอ้ยนี่ห่างกันไปสัก
ขาวๆใส่อันกระติกน้ำได้นะจะคอยไปฮะ
มีแล้วจากเวทีน้ำคอยเลยบ่ตึกฝา ก็คือย่างมาแล้วบ่ นานหลายบาทแล้วนะ
โอ้ยก็ครอบหลายบ้านแล้วกูจังยาตึกฮะ อันสิกินข้าวแรงอยู่บ่ทางพุ้นฮะ โอ้ยปลาสั่งนะ โอ้ปลาอะไรคะ ข้าวหลาม
กุลาม ปากกุลาม